พื้นที่ทางสังคมเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มคนกับพื้นที่
เป็นพื้นที่ที่ผู้คนในสังคมสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับกิจกรรมทางสังคมนั้นๆ
อาจจะเป็นบุคคลหรือจะเป็นกลุ่มสังคม เป็นพื้นที่ของการมีปฏิสัมพันธ์กัน
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทางสังคมที่ทำบนพื้นที่หรือพื้นที่ทำให้เกิดสังคมเนี่ยมันก็คือพื้นที่ทางสังคม ในนิยามของ Digital Nomad นะครับมันถูกตั้งขึ้นครับตั้งแต่คริสตศักราช 1997 โดยคุณมากิโมโตะ 1997 เนี่ยมันเป็นช่วงที่ coming of digital age ดังนั้นการที่ระบบการทำงานออฟฟิศเนี่ยกลายเป็นทำงานกับ digital age หมดเลย โต๊ะ 1 โต๊ะเนี่ยไม่จำเป็นละ เพราะทุกอย่างมันถูกรวมกันเป็นแค่คอม 1 ตัว และคอมตัวนั้นเนี่ยก็สามารถเป็นแล็ปท็อปเป็น personal computer ที่สามารถพกพาไปไหนก็ได้ครับแต่คำว่า Digital Nomad มันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ ปี 2014 ครับ คุณโมเนี่ยก็ได้วิจัยต่อแล้วก็พบว่า Digital Nomad เนี่ยมีค่านิยมร่วมกันก็คือการท่องเที่ยว ก็เลยทำให้เป็นนิยามของ Digital Nomad ในปัจจุบันนี้ก็คือการท่องเที่ยวเพื่อใช้ประสบการณ์และเวลา ส่วนงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาสามารถทำได้อยู่แล้วผ่าน digital file Digital Nomad เป็นกลุ่มคนที่เข้ามาเลือกประเทศไทยเป็นที่หมายของ Digital Nomad เยอะมาก โดยเฉพาะเชียงใหม่ เชียงใหม่ไม่ได้มีแค่ร้านกาแฟ แต่เป็นร้านกาแฟหรือเป็นคาเฟ่ที่รองรับกลุ่มคนกลุ่มนี้ด้วย ดังนั้น co-working space มันไม่ใช่แปลว่าร้านกาแฟที่มีที่ทำงาน co-working space มันคือที่ทำงาน ที่รองรับ digital nomad จริงๆ ดังนั้นกิจกรรมที่มันทำเพื่อ digital nomad มันจึงเกิดขึ้นในเชียงใหม่มากมาย หรือแม้กระทั่งสังคมที่มันอยู่รอบข้างเขาครับ เช่นจิมหรือเช่นคลับต่างๆ ที่กลุ่มคนพวกนี้เขาจะต้องเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะเกิดรูปแบบที่สอดคล้องกับกลุ่มคนกลุ่มนี้ขึ้นเรื่อยๆ การทำงานวิจัยชิ้นนี้นะครับหลักๆเลยครับก็คือว่าเราเอาทฤษฎีเป็นตัวตั้งครับของผมเนี่ยจะพูดถึงปฏิบัติการเชิงพื้นที่กับภาพตัวแทน ดังนั้นผมเนี่ยเอาตัวกลุ่มคนที่จะเป็นตัวตั้ง จากนั้นเนี่ยดูความสัมพันธ์ระหว่าง digital nomad ที่เป็นกลุ่มคนกับพื้นที่ แล้วก็จะพบว่าเขาต่อรองหรือเขายินยอมกับระบบและโครงสร้างของพื้นที่พื้นที่นั้นยังไง ดังนั้นในการเคลื่อนที่มาของแต่ละกลุ่มคนผ่านพื้นที่หลาย ๆ อย่างครับไม่ว่าจะเป็นระดับชาติ ระดับเมือง ระดับจังหวัด ระดับย่าน หรือระดับอาคารเนี่ยมันจะทำให้เห็นเลยว่าความสัมพันธ์ของ digital nomad เนี่ยเขาปฏิบัติการบนพื้นที่แต่ละสเกลยังไงบ้าง และมันก็ปรากฏผ่านพื้นที่ทางสังคม แล้วก็วิเคราะห์มันผ่านภาพตัวแทนร่วมกัน
ฮาลาลแลนด์เนี่ยก็เป็นการเอาสองคำมาชนกันนะฮาลาลก็คืออาหารที่ฮาลาล แลนด์ก็คือสถานที่หรือดินแดนเอามาเชื่อมกันเนี่ยเราก็มองว่ามันคือดินแดนแห่งอาหารฮาลาลแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีความเชื่อมโยงกับอัตลักษณ์มุสลิมพอสมควรเราก็เลยลองเอาคำนี้มาเป็นโจทย์แล้วก็หนึ่งก็คือใช้ในการสำรวจแล้วก็เป็นคำถามไปในตัวเองด้วยว่ามันมีพื้นที่นี้อยู่จริงไหม ความเป็นมุสลิมเนี่ยก็อาจจะอธิบายได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตอยู่ระหว่างศาสนากับชีวิตประจำวันทั่วไปเพราะว่าอิสลามเนี่ยเขาไม่มีนักบวช ดังนั้นหมายถึงว่ากฎระเบียบต่างๆที่เรารู้สึกว่ามุสลิมมีความเคร่งครัดเนี่ยก็คือว่าเป็นการที่พยายามครึ่งหนึ่งเขาเหมือนกับเป็นนักบวชในตัวเองอีกครึ่งหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตปกติ ขณะเดียวกันก็อยู่ในเมืองที่คนกลุ่มใหญ่ไม่ใช่เป็นมุสลิมก็เลยอาจจะมีสภาพแวดล้อมองค์ประกอบต่างๆไม่ได้สอดคล้องกันซะทั้งหมด เวลาเรานึกถึงอาหารฮาลาลเนี่ยอย่างน้อยจะนึกถึงโลโก้หรือ symbol อันนึงที่เป็นตัวภาษาอาหรับซึ่งถ้าอ่านออกเสียงก็อ่านได้ว่าฮาลาลซึ่งแปลว่าเป็นที่อนุมัติก็คือเป็นที่อนุมัติสำหรับการบริโภคสำหรับชาวมุสลิมอันนี้มันเป็นภาพตัวแทนซึ่งโจทย์อันนึงหรือว่าคำถามอันนึงของงานวิจัยเนี่ยครับก็คือมองว่าการเกิดขึ้นของร้านอาหารฮาลาลในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเฮ้ยมันมีร้านที่เยอะขึ้นแล้วก็มีโลโก้นี้แต่ว่ามัน รวมถึงว่ามันมีเบื้องหลังอะไรยังไงด้วย คือแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีร้านอาหารฮาลาลที่หลากหลายมากขนาดนี้ร้านอาหารฮาลาลที่เราคุ้นเคยกันส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารที่ขายอาหารสำหรับมุสลิมข้าวหมกไก่บ้างโรตีมัตตบะแต่ว่าพอมีเรื่องของความเป็นนานาชาติจากอาหารเข้ามานะเช่นการมีร้านอาหารอเมริกันเบอร์เกอร์นะครับอาหารอิตาเลียนอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารเมดิเตอร์เรเนียนและอื่นๆโดยทำโดยมุสลิมเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีอัตลักษณ์มุสลิมทางหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอัตลักษณ์ของอาหาร ก็พบว่า มันไม่ใช่แค่ เอาหลักศาสนา มาแล้วก็ติดโลโก้แล้วก็จบแต่ว่ามันรวมไปถึงการจัดพื้นที่นะครับแนวคิดต่างๆการต่อรองระหว่างตัวร้านเองกับชุมชนโดยรอบที่อาจจะไม่ใช่ชุมชนมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางร้านก็มีความน่าสนใจเช่นเขาพยายามสร้างพื้นที่ที่เป็นกลางในแง่ที่ว่ามุสลิมสามารถมาใช้ได้ขณะเดียวกันก็ทำยังไงให้มันเปิดกว้างพอที่คนที่ไม่ได้นับถืออิสลามเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นการต่อรองการจัดการของพื้นที่ พื้นที่อาหารฮาลาลเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างความเชื่อทางศาสนา คือกรอบการบริโภคบางอย่าง แล้วก็อยู่ระหว่างภาพที่เราคุ้นเคยที่เรามองเข้าไปหาสังคมมุสลิม ความที่มันอยู่ตรงกลางทั้งเรื่องของอยู่ในเมืองด้วย แล้วก็อยู่ระหว่างมุมสองมุมทำให้เราเข้าใจวิถีชีวิต เข้าใจบริบทเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพกับคนกลุ่มน้อยได้
เรื่องของวิถีชีวิตผู้คนในเมืองมันเป็นอะไรที่ผมมีความสนใจอยู่แล้ว และโดยเฉพาะถ้าเป็น urban informality เนี่ยภาษาไทยอาจจะใช้คำว่ากลุ่มแรงงานนอกระบบ กลุ่มไม่เป็นทางการ ความไม่เป็นทางการ ความไม่เป็นระบบเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของเมืองหรือของกิจกรรมเมืองเหล่านี้เนี่ยในบ้านเรามันมีอยู่เยอะมาก การค้าขายอาหารริมทางเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะท้อนเอกลักษณ์ของเมืองนั้นๆของประเทศนั้นๆได้ สะท้อนวัฒนธรรม สะท้อนวิถีชีวิต มีเรื่องราวต่างๆ มีประสบการณ์ต่างๆ จริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องของการจัดระเบียบทางเท้าแล้วก็ถนนจัดระเบียบพวกกลุ่มหาบเร่แผงลอยหาบเร่แผงลอยเหล่านี้ก็จะมีจุดผ่อนผัน จุดผ่อนปรนให้ขายได้ตรงไหนขายไม่ได้ตรงไหน ก็มีเทศกิจมีอะไรเงี้ยต่างๆ เป็นระบบระเบียบอยู่แล้ว แต่ว่าพอตอนยุค 2557 เนี่ยเขามามีแคมเปญออกมาขอทวงคืนทางเท้าก็คือจัดระเบียบแล้วก็ไม่ให้ขาย โอเค ในมุมที่ไม่เป็นระเบียบหรือที่ไปกีดขวางการจราจรทั้งบนทางเท้าเอง หรืออาจจะทำให้การจราจรติดขัดอะไรก็ตามแต่ อาจจะมีบางส่วนที่ทำให้เกิดตรงนั้นจริง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดมันเหมารวมไม่ได้ ผมว่าการที่ร้านค้าเหล่านี้เขามาหยิบยืมหรือใช้พื้นที่ทางเท้าที่ผมทำการวิจัยและสำรวจมาเนี่ยหลายคนเนี่ยไปกินกับเพื่อน โดยเฉพาะบางทีช่วงทำงานเสร็จแล้วมาเจอกันตรงนี้ไหมมาคุยงานกันต่อไหมเขาไม่ได้มาแค่กินบางทีเขามาเพื่อพูดคุยพบปะสังสรรค์ดังนั้นไอ้ร้านค้าร้านรวงเหล่านี้มันก่อให้เกิดพื้นที่ทางสังคมทำให้กิจกรรมทางสังคมทำให้วิถีชีวิตเมืองดำเนินต่อไป